มือน้อยๆของคุณ
ตบมาที่หน้าผมเลยครับ
ตบมาที่หน้าผมเลยครับ
มันจะดีเหรอจ๊ะ
ดีครับ
ดีครับ
ไม่เอาดีกว่า
เถอะหน้า
เถิดหน้า
ไม่
เถอะหน้า
เถิดหน้า
ไม่
เถอะหน้า
เถิดหน้า
ไม่
โอ้ย ไอ้เติ้ล ทำไมมันแตกต่างจากของมึงจังวะ
ไม่อย่าอย่าไอ้นี่ไงแค่ตบ
ถีบตีบ
ถ้าหากว่าตบแล้วยังไม่เชื่อ
ไม่อะ
ถีบหน้าผมเลยครับ
ที่
กองจับเป็นแถวเลย
ถีบหน้าผมเลยครับ
ไม่ได้จ้า
เถอะหน้า
เถิดหน้า
มันบาป
เถอะหน้า
เถิดหน้า
ไม่ได้
เถอะหน้า
เถิดหน้า
โอ๊ย
ฟอ
ทำไมจ๊ะ
อ่ะดู
คุณครับ
ดูเป็นตัวอย่าง
ถ้าหากแม้นคุณรักผมแล้วแล้วก็
ถ้าหากแม้ว่าคุณรักผมแล้วแล้วก็
ช่วยถีบหน้าผมอีกสักทีเถอะครับ
ช่วยถีบหน้าผมอีกสักที
ได้เลยจ้ะ ได้เลยจ้ะ
ไม่เห็นเหมือนเขาเลยวะ
ไม่เห็นจูบเลย เรื่องที่รักมักที่ชัง สองมักตะถัง
เกือบแล้วไงเห็นไหม เออเมื่อกี้ล้อเล่นนะครับ
พอเล่นจ้ะ
เออว่าแต่
เจ็บไหมเจ็บไหม
เจ็บจ้าเจ็บจ้าเจ็บมาก
ไม่ได้ถามมึง
เออคุณมาทำอะไรในป่าเนี่ยคุณไม่กลัวหรือไง